สวัสดีค่ะ ช่องบ้านริมนาชาแนลนะคะ เช้านี้จะพามาดู วิธีปลูกต้นไม้นะคะเนี่ยปลูกยังไงถึงให้ต้นไม้สวยค่ะเนี่ย มาดูได้เลยค่ะคือเราจะพรวนดินก่อนนะคะในพรวนให้มัน ให้ดินมันหลวมค่ะ การเจริญเติบโตของต้นไม้จะได้โตเร็วนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกประมาณหนึ่งครุ ครุถังนี้นะคะเนี่ย อันนี้คือต้นลำไยนะต้นลำไย จะปลูกให้ประมาณสามปีจะให้ออกผลเลยนะเพราะว่า เพราะว่าก้นหลุมเขานี่ ก้นหลุมจะใหญ่ค่ะต้นไม้ถ้าอยากอยาก อยากให้ปลูกโตเร็วก็ จะทำก้นหลุมให้ได้ค่ะนี่ ก้นหลุมคือ จะให้ดินเนี่ยลึกแล้วก็ร่วน พอที่รากของต้นไม้จะชอนชัยเข้าไปได้แล้วก็จะโตเร็วค่ะเนี่ย มาดูวิธีการปลูกเลยนะคะนี่ นี่ค่ะเรา อันนี้เป็นหน้าฝนเราไม่ต้อง ไม่ต้องวางให้มันลึกมากนะคะเพราะว่า กลัวน้ำจะขังแล้วทีนี้ต้นไม้เราจะตายค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือจะกลบก้นหลุมค่ะนี่ หน้าฝนนี่จะ จะให้ก้นหลุม สูงๆนะคะไอ้ตรงโคนเขาจะสูงเพราะว่า น้ำจะได้ไม่ ไม่ขังตรงหลุม ตรงหลุมที่เราปลูกนะ อันนี้เราจะเบี่ยงน้ำเพื่อที่จะไม่ให้น้ำขังด้วย อ่าเราจะมาแต่งหลุมอีกทีนะ แต่งหลุมเพื่อที่จะ ให้ต้นไม้ของเรานี่ โตเร็วๆค่ะ อันนี้คือวิธีการปลูกหน้าฝนนะคะ ต้องปลูกอย่างนี้ค่ะ เพราะว่า เออถ้าเป็นหน้าแล้งเราจะปลูกอีกอย่างหนึ่งค่ะ นี่หน้าฝน พอถึงหน้าแล้งเราก็จะ ให้ ให้หลุมเขา เออไม่ต้องไม่ต้องพูนให้มากอย่างนี้นะคะ เออก็ เสร็จสิ้นการปลูกแล้วนะคะสำหรับต้นลำไยในวันนี้ เดี๋ยวถ้ายังไงก็จะมานำเสนออีกทีนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ กดติดตามให้ด้วยค่ะ มาดูต้นลำไยที่ปลูกแล้วนะคะเนี่ย ว่ารูปร่างหน้าตาที่ปลูกแล้วนี่เป็นยังไงคะเนี่ย มาดูค่ะ ก็ปลูก นี่แหละค่ะ ปลูกประมาณนี้แหละค่ะนี่ ค่ะ ก็ ระยะประมาณสามปีนะคะมาดูผลของเขาจะออกนะคะเนี่ย เพราะว่า เราได้ ทำก้นหลุมของเขานี่อย่างดีเลยค่ะนี่ คาดว่าการเจริญเติบโตจะ จะเร็วมากเลยค่ะนี่ เพราะว่า เราได้ ดูแลก้นหลุมของเขาแล้วก็ ดู